ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขโหราศาสตร์หรือเลขเข็มทิศของอาจารย์เอกนะคะ งวดนี้เพิ่นให้ให้บ่หลายให้น้อยๆตรงๆ ไม่ต้องกลับบนล่างห้ามกลับนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เอกนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์เป็นยังไงคะสบายดีบ่
ครับก็สบายอยู่ครับกับ
โชคดีปะคะอาจารย์
โอ้กับบ่ปานใดแล้วเนาะ
โชคดีบ่
ครับ
อาจารย์สูตรนี่
โอ้ยบ่ได้เอา
สูตรนี่บ่ได้ให้แม่นบ่ค่ะงวดที่ผ่านมานี่
ครับ มัน ผมให้ ที่จริงนี่ มันก็มีเลขอ่ะ บ่กี่ตัวเนาะครับเนาะให้ไปแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ผมได้คุยตัวนี้ฟังบ่เนาะแต่ว่าช่องอื่นผมให้อยู่เด้เพราะว่าชุดนี้ผมได้ส่งให้บ่เนาะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อ
บ่บ่เห็นนะคะอาจารย์
บ่เห็นแม่นบ่ครับ แต่ว่า
บ่บ่ค่ะ
ทางอื่นในไลน์ในไลน์กลุ่มเห็นอยู่ครับ ชุดนี้อะแต่ว่าก็บ่มีคนมักนำผมดอกเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเนาะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
หกสองสองหกเนาะ
มันเพิ่งออก เพิ่งออก
ครับมันเป็นเลขตัวเก่าครับ
ค่ะ
ครับ เลขตัวเก่าก็เลยบ่มีคนมักก็บ่มีผู้ใดได้ดอกครับ
ค่ะ เอาไม่ค่ะอาจารย์
เพราะว่ามันเลขตัวเก่า บัดนี้ผมก็เลยให้ไปลงรางเนาะว่ามันออกบนแล้วเนาะครับก็เลยเอาแล้วไปลงรางก็เลย
ค่ะ
คันให้บนเพิ่นก็บ่มักนำเก่าล่ะครับผมเลขตัวเก่า
แม่นค่ะเพิ่งออก
อืม ครับ ในไลน์กลุ่มเพิ่นเห็นอยู่ได้ครับ ในไลน์กลุ่มเพิ่นก็เห็นอยู่ว่าผมให้อีหลี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครับเอางวดใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แก้มือเลยก็ชุดเดียวเนาะ บนชุดเดียวล่างชุดเดียวครับงวดนี้
วิ่งตัวได้ค่ะบนอาจารย์
ขอวิ่งเนาะอยากมากเมื่อยก็เอาเจ็ดไปนะครับงวดนี้
อืม ผู้ใดมักแล่นออกกำลังกายเลขเจ็ดนั่นบ่ค่ะ
ครับได้มากเมื่อยก็เอาเจ็ดไปซะ
ค่ะ
ครับ อืมก็ล่างเอาเก้าครับล่างเอาเก้าบนเอาเจ็ดครับ
ล่าง ล่าง ล่างวิ่งเก้า
ครับ แต่งวดนี้ ว่ามันเรียนง่ายเลยครับ
ค่ะ
เล่นตัวเดียวเลขเลขชุดเดียวให้เทื่อเดียวก็คืองวดว่างั้นล่ะผมก็ว่าผมให้ชุดเดียวก็คือชุดเดียวไปนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ในไลน์กลุ่มมันสิเห็นอยู่ดอกครับในไลน์กลุ่มเห็นกันนำกันเบิดทุกคนล่ะ คือบ่แม่นว่าให้ให้ช่องหนึ่งตัวหนึ่งให้ช่องหนึ่งตัวหนึ่งแต่ว่าผมคันว่าบ่เห็นอยู่ในคือสมก็แสดงว่าผมบอกบ่เบิดเนาะผมมีเก้าห้าหนึ่งนี่คือตัวเน้นผมเนาะเก้าห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะผมว่าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองสี่สองหกนี่สิผมอาจจะบ่ได้บอกให้ พี่นนทิยาไปเนาะ
ค่ะ
ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ
อืม ครับเอาไหมแล้วก็เอาสามตัวตรงไปเลยครับงวดนี้ผมว่าเหรียญง่ายแท้ตัวเดียวให้ชุดเดียวบนชุดเดียวล่างชุดเดียวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บนชุดเดียวนี่ให้ แปดเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเบิ้ล
อ๋อเลขเบิ้ล
ครับ โอ้ย
สมว่าอาจารย์ว่าเล่นง่ายเนาะอันบ่ได้
ครับ
<laughs> บ่ได้ลงทุนหลาย
ครับ ครับเล่นง่ายครับบ่ได้ลงทุนหลายอืมบ่ได้กลับพร้อมเนาะครับเนาะ
ค่ะ ถ้าตัดนี่ตัดเป็นแปด
อยากเอาลงล่างก็ได้เด้อครับอยากเอาลงล่างก็ได้เพราะว่า ผมก็บ่บอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะเพราะว่ามันเป็นตำรามันเป็นตำราโหราศาสตร์เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่มีบ่แม่นว่าสูตรหวยนะครับอันนี้เป็นสูตรการทำนาย เหมือนทำนายดวงชะตาชีวิตคนนี่แหละครับแต่ว่ากับ
ค่ะ
เอ่อคิดว่ามันมาแย่แล้วครับ
ค่ะ
พิจารณาเอาเอา
อืม
เจ็ดเจ็ด บ่ได้กลับแต่ว่าอยากเอาไปลงล่างนั่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมให้บนเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
แปดเจ็ดเจ็ด ครับ เอาล่างเนาะครับอันนี้
ล่างวิ่งเก้ามันบ่ค่ะอาจารย์
วิ่งเก้าให้เก้าเก้านะครับ
อืม โอ้บ่แน่แน่เนาะ
เป็นจังไดเนาะ
ออกศูนย์ศูนย์แล้วออกเก้าเก้านี่บ่แน่เนาะอาจารย์
ครับ เป็นจังไดเนาะคือเป็นจังซี่เนาะสิว่าเอ้ามันบ่ได้ลงทุนหลาย อืม ก็คือบ่ได้กลับพร้อมเนาะครับ
ค่ะแม่นค่ะ ถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่ให้ศูนย์ศูนย์ก็บ่รู้ว่าจะมีคนซื้อบ่เพิ่นบ่เชื่อเนาะเลขศูนย์ศูนย์เลขออกยาก
อืม นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับจังว่าสองหกผมก็ยังเอ๊ะว่าจังไดเนาะผมก็ยังว่าเออมันออกล่ะ
ค่ะ
ก็สิบ่มีผู้ซื้อผมคือเก่าผมก็เลยเอาลงไปไว้ล่างซะ
ค่ะ
เอาก็เลยนี่แหละครับงวดนี้ก็ บนชุดหนึ่งล่างอีกชุดหนึ่งสองชุดแต่ว่าก็
ค่ะ
ผมหูดอกว่าสิบนหรือล่างแต่ว่าเอาขึ้นมาบนก็ได้ครับเพราะว่ามันเหล็กมันบ่ได้กลับเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็สรุปว่าข้างบนนี่อาจารย์ให้แปดเจ็ดเจ็ด
ว่าไงเนาะ
แต่ว่านนทิยาตัดให้แปดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดข้างล่างนี่ให้มาเม็ดเดียวคือเก้าเก้ามันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับวันนี้ขั้นสมมติว่าจังใดคือฝันเขาแบบไหนก็หรือจังใดก็เอาไปไปอันนี้ให้ไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเจ็ดเก้าเฮ็ดเฮ็ดจังใดมันบ่ครับ
ค่ะ
ห้าเจ็ดเก้ามันมานำกันนี่ก็นี่เด้อครับเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อครับเพราะว่าเลขมันมีจักตัวมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเนาะครับเนาะ
อืมเลขมีสามตัว
เลขมีสามตัว ครับเอาไปวิ่งนำแน่ท่านจังใดผมก็บ่ฮู้หรอกครับว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่านี่เป็นเป็นการวิเคราะห์การทำนายนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับตามหลักโหราศาสตร์ก็เป็นการทำนายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็ฝากไปเพิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำแน่เด้อครับเด้อขอบขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ค่ะ
ก็เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะว่ามันเข้าหรือมันหลุดก็มัน ต้องการแอดไลน์ส่วนตัวก็เข้ามาครับมื้อแลงก็สิปล่อยลาวอยู่ครับจักหน่อยนี่
ค่ะ
เล่ามืออื่นเนาะเล่ามืออื่นครับนี่ครับนี่ตลอดเข้า
เบอร์ เบอร์เบอร์ add ไลน์บอกเลยค่ะอาจารย์
เบอร์ add ไลน์นะครับ เบอร์ add ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
ครับศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
หกศูนย์เก้าสามนะครับ
หกศูนย์
เอาเบอร์นี้ไปค้นหาในไลน์ได้เลยครับค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
เก้าสาม
นี่แหละเอาตัวเบอร์นี้ไป add ไลน์ประมาณได้เลยครับ คืออยากไปเที่ยวเพื่อนบ้านเขาเนาะ ครับ
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ เอาไปลองเสียงเบิ่งกันเด้อคันฟันดีก็ทุ่มเลยครับ แต่ว่าผมว่าตามตำราโหราศาสตร์ก็ประมาณนี้แหละครับ ที่มาแนวนี้แหละครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เอกนะคะ เพิ่นก็มักจะปล่อยต่องวดเป็นประจำนะคะ แนวทางของเพิ่นนี่สุดยอดมากนะคะให้บ่หลายนะคะสำหรับคนทุนหน่อยเนี่ยห้ามพลาดนะคะ เพิ่นจะให้ข้างบนคู่เดียวข้างล่างคู่เดียวนะคะ งวดนี้นี่สุดยอดตรงใดตรงที่ว่าน้อยแล้วบ่พอแล้วเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลเลขบ่ต้องกลับนะคะ เลขซื้อง่ายนะคะให้แบบไม่ต้องกลับนะคะ ง่ายสำหรับคนทุนหน่อยนะคะ ผู้ใดต้องการเลขเพื่อนบ้านเลขเพื่อนบ้านเลขเล่าเลขน้อยก็คือสามารถ add ไลน์กับอาจารย์เอกได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หกศูนย์เก้าสาม นะคะนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หกศูนย์เก้าสาม add ไลน์ตามเบอร์เลยนะคะ อยากไป เขาไล่กลุ่มกับเพื่อนอยากได้เพื่อนบ้านได้เล่าได้ ฮานอยนะคะนะคะ แต่ว่านนทิยานี่จะลงให้เฉพาะรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เพิ่นให้ข้างบนวิ่งเจ็ดข้างล่างวิ่งเก้านะคะ ผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะ วิ่งเจ็ดบนวิ่งเก้าล่าง จับคู่ให้ข้างล่างเก้าเก้าห้างเดียวนะคะ ข้างบนกับเจ็ดเจ็ดนะคะ เลขสามตัวแปดเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัดให้แปดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ผู้ใดมัก เอ่อเล่าหรือเพื่อนบ้านนี่ก็คือ add ไลน์ตามเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หกศูนย์เก้าสาม นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์เอกนะคะ